สวัสดีครับคุณครูครับ ผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับคุณครูที่สนใจจะอบรมออนไลน์สร้างสื่อ E-book อย่างง่าย กับศน.เฉลิมชัยถึงดีนะครับ เป็นการอบรมฟรีเพียงคุณครูพิมพ์อีเมลทิ้งไว้ ผมจะส่งคู่มือพร้อมไฟล์สำหรับการแก้ไขไปให้นะครับ ครั้งนี้เป็นการอบรมครั้งที่สอง เจตนารมณ์ในการอบรมครั้งนี้ ต้องการให้คุณครูช่วยกันทำ E-book เป็นหนังสือนิทานเพื่อแบ่งปันให้กับน้องๆนักเรียนในชนบท ที่อยู่ในโรงเรียนบ้านห่างทางไกลนะครับ ได้อ่านนิทานบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมเองก็จะช่วยเผยแพร่ให้โดยใส่เครดิตเป็นชื่อของคุณครูและโรงเรียนของคุณครูนะครับ สนใจส่งอีเมลมานะครับ ผมจะ ส่งไฟล์พร้อมคู่มือไปให้ คุณครูที่ทำเป็นแล้วก็ขอความกรุณาส่งผลงานกลับมาให้ดูด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากครับ วันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม มาแจ้งข่าวดีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ